การไฟฟ้านครหลวงจุดประกายการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพกับกิจกรรม Young MEA ครอบครัวรุ่นใหม่ฉลาดใช้พลังงาน โดยเปิดพื้นที่รับสมัคร 30 ครอบครัวที่มีใจรักพลังงานและสิ่งแวดล้อม ร่วมศึกษาการเพิ่มมูลค่าจากขยะเหลือใช้ ให้แปลงสภาพเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้า พร้อมบุกแหล่งเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายในจังหวัดราชบุรี ศึกษาแหล่งกำเนิดพลังงานและเทคนิคประหยัดพลังงานภายในบ้านประหยัดพลังงานต้นแบบ ที่มีหลากหลายเคล็ดลับในการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ จากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ที่พร้อมให้ความรู้ควบคู่ความสนุกสนานในวันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2556 มาร่วมกันเปิดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องพลังงานกับการไฟฟ้านครหลวงง่ายๆ เพียงสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ www.youngmea.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 931 3362 กิจกรรมนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ